เอาครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lax นะครับ ในวันนี้เราก็ต้องอยู่ในเกม Dev Tycoon นะครับ อันนี้เป็นตัว demo นะครับ เนื่องจากผมยังไม่มีตังค์จะซื้อของแท้นะฮะ เราก็มาลองดูว่า ตัว demo เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ Live Version นั่นเองนะฮะ ตั้งชื่อบริษัทกันเลยนะนะสำหรับในเกมนี้เราก็จะได้รับหน้าที่เป็น อ่าไงอะเหมือนกับทำเกมขายอะไรประมาณเนี้ยนะ อืม ชื่อ DataSilver เลยกันนะ Player Name นี่คือ โอ้ มีเปลี่ยนทรงผมด้วย สไตล์ไหนดีวะ หัวส้มอะ หัวส้มเลย โอ้โห เปลี่ยนชุด ชุดไหนดี ชุดไหนดีอ๋อ เออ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 ชุดนี้แล้วกัน อืมประมาณนี้แหละ โอเค continue ตอนนี้บริษัทเราก็อยู่ในโรงรถนะฮะ นี่เป็นบริษัทที่ดีจริงๆเลย develop new game for the develop you อะไร can begin ไม่รู้ unlock you this experience เอา เกมคอนเซปต์นะฮะคอนเซปต์ที่หนึ่งนะ คือ ชื่อเกม ตั้งชื่อเกมว่าอะไรดี Walker Walker อันนี้เป็น Walker นี่เป็นชื่อมาจากที่ผมใช้ในโปรเจกต์จริงๆนะฮะ มันอะไรวะเนี่ย Sport Specific Topic ปอดเลยกันนะเป็นการเดินนะ อ่านี่ถ้าพูดถึง Walker นะนี่ก็เป็น คือผมทำใช้อะไรอะไอ้นั่นจริงๆอะ เรียกว่า อืม อะไร Game Maker เออโปรแกรม Game Maker นั่นเอง ก็ลองมาใช้ดูนะแล้วก็ตอนแรกว่าจะทำเดินเล่นเฉยๆอะแต่ปรากฏว่าอันนั้นก็จะออกมาเป็นเกมจริงๆนะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเสร็จเมื่อไหร่ บั๊กบานกระจายนะฮะ ให้บอกกันตรงๆเลย กราฟิก กราฟิกเป็นอะไรดี ทู ดี กราฟิกหรือ Text Based ทู ดี ดีกว่านะฮะแหมตอนนี้งบเราอยู่ที่ ไอ้ต้นทุนนะฮะ สิบห้า เค นะหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เออหน่วยหน่วยเป็นอะไรไม่รู้หน่วยบาทแล้วกัน อ่าดีไซน์เทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วนะฮะ Walker Sports Simulation อ่าฮะ ตัวเกมนะเราก็จะทำคนเดินนะเดินไปเรื่อยๆเลย จบ Development Engine เราจะเน้นหนักไปที่ทางใด เน้นหนักไปที่ gameplay สิว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยเน้นเนื้อเรื่องนะ เนื้อเรื่องจะถูก ต่ำลง gameplay เนี่ยถูกเน้นให้เยอะๆ Engine จะขึ้นนิดหน่อย มันไม่ค่อยมี story quest เท่าไหร่เออ ประมาณนี้นะ อืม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  มีบั๊ก From time to บั๊กบั๊กอะเออมันเจอบั๊กบั๊กพอยนะโอ้โหบั๊กบั๊กบั๊กสองแล้วนะ นี่ From step two อืมเราจะไปเพิ่มตรงไหนเดล เดลโกสเอ้เดลโกส มันอ่านว่าอะไรวะช่างแม่งเหอะ แหมเราอังกฤษน้อยอะ intelligent design การดีไซน์ก็มีส่วนสำคัญนะฮะ เอ่อไอเดลมันคือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเรา เลือกตามนี้แล้วกันฮะดำเนินการแผนต่อ เน้นหนักไปทางด้านการดีไซน์อย่างชัดเจนเลยนะฮะ โอ้ยครั้งนี้ไม่เจอบั๊กนะ ถือว่าโอเคใช้ได้ ดีกว่าครั้งที่แล้วอยู่ พอสมควร อ้าวมาถึงแล้ว ซาว คือจะมีเสียงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเหรอ อ๋อ มีเสียงอะดีแล้ว โลกเหรอ ดีไซน์โลกมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ขึ้นมานิดหน่อยกราฟิกมันไม่ค่อยสุด สุนทรีภาพเท่าไหร่ไปที่ sound กับ World Design กราฟิกขึ้นอีกนิดนึงนะ โอเคลุยต่อ เจอบั๊ก บั๊ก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  บั๊กหนึ่ง point นะเรียบร้อยนะฮะ Game Walker เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว finish release กันเลย อืมอืมอืมแก้บั๊กเรียบร้อย อืม เทคโนโลยี เอาไงดีเรา finish เลยแล้วกันนะฮะบั๊กอะไรก็แก้เรียบร้อยแล้ว อืมใช้ จ่ายไปแปด พันนะฮะสำหรับโปรเจกต์นี้ โอ้ยการประสบการณ์ที่ได้ อืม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  อ๋อ อืม ก็คือถ้าเกิดเราเหมือนกับเป็นประสบการณ์ในการสร้างเกมเราสร้างเกมรูปแบบนี้มาอะไรอย่างนี้ เออมันก็จะมีประสบการณ์ในการสร้างเกมแนวนั้นเป็นประมาณนี้เอง Release Good just man game with a good by อืม and off version coming game soon finish first game อ่าเรียบร้อย เกมรีวิวนะฮะเรามาดูนะว่าเกม Walker Review เราจะได้คะแนนเท่าไหร่ ตุ๊ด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 แปดอืม เกมที่ดีนะฮะ very good นะฮะ very enjoyable for gamer แปดหืม เท่าไหร่อีกอ่ะแปดโอ้โหแปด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 กันเลยทีเดียว แหมก็ใช้ได้นะฮะสำหรับคะแนนในเกมแรกของเรานะฮะ News DataSilver Newcomer เออแล้วมันจะเช็คยอดขายโอ้นี่ไง ยอดขาย เท่าไหร่โอ้โหหกพันสองร้อยสิบ ชุดนะฮะขายไปได้ ถือว่า แหมได้นะมีแฟนติดตามอยู่สี่สิบเอ็ดคนนะฮะ แหม แล้วก็ได้กำไร ยอดขาย สิบสามจุดห้า เค หรือ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะฮะ นี่ หัวแรงยี่สิบ อันนี้คือจ่ายเงินเดือนเหรอ โอ้โห มันยังขายได้ ยังขายได้อยู่เนี่ย Game History Walker อืม Release เออมีอยู่เกมเดียวนะ Top โอ้โหยอดขายไตรมาสที่สี่นะ ขึ้น โอ้โหตอนนี้ตกแล้ว ใส่ชักจะเริ่มขายไม่ออกแล้วนะฮะสำหรับ Walker เราต้องคงต้องหยุดการขาย คงต้องหยุดการขายลงแล้วนะฮะประมาณ Game History Walker แล้วมันจะหยุดยังไงเนี่ย อ๋อนิ่งแล้วนะเอาไม่นิ่ง ลอง research ดิ Research unlock new option หรือไม่ไม่บลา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  New topic อ๋อ custom game engine โอ้จะ custom เกมอ๋อเราได้ topic เพิ่มมานะเป็นแนว fantasy racing sci-fi palette เอ้ย เอาตาก็สตาร์ทไปเอา แฟนตาซีแล้วกันอยากแฟนตาซี อืม โอ้คือเรา ได้ scroll research ตัวนี้ไปใช้นะในการ research นะมันเกิดว่ากันเอามันจะโซโอ้โหขายได้ทั้งหมดนะฮะหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดชุด อืมใช่ป่าวะ ขายไปได้กว่าแสนนะโหนี่ขายเกมเดียวได้ตังค์เป็นแสนแล้วนะฮะ Industry นี่แบบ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 อ๋อมีคอมตัวใหม่นะฮะ นี่คือไอประมาณนั้นนะผมเดาเอานะ เนี่ยเราก็ research topic เรียบร้อย เรามีทำอะไรได้ไหมเนี่ย Custom Game Engine ต้องการ Engine ไหม Drop New Game ยัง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  เอาละครับสำหรับผมว่า Laszter สำหรับ Laszter ในวันนี้นะฮะก็ขอ จบลงกับการขายเกมเกมแรกนะแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับไม่ว่าเออว่าเราจะเล่นอะไรกัน มา ถือว่าห่างหายกันไปนานนะพอสมควรคลิปต่อไปผมว่าคงอีกสักระยะหนึ่งครับช่วงนี้อยู่ในช่วง อ่ากำลัง งานเข้าเยอะชิบหายเลย โอเค สวัสดีท่านนะขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ อ่า goodbye เจอกันคลิปหน้า see you next time.